อาลัย น้าตุ๊ก อรุณี นักพากย์ชื่อดังผู้ให้เสียงพากย์ซึเนโอะ โคนัน เสียชีวิตแล้ว อาลัยน้าตุ๊ก อรุณี นักพากย์ชื่อดัง ผู้ให้เสียงพากย์การ์ตูนกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง อาทิ ซึเนโอะ จากเรื่องโดราเอมอน และเอโดงาวะโคนัน จากเรื่องโคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบ เสียชีวิตแล้วค่ะ โดยวันที่ สี่ ธันวาคมนะคะ เพจช่องเก้าการ์ตูน โพสต์แจ้งข่าวเศร้าการจากไปของนักพากย์เสียงชื่อดัง น้าตุ๊ก อรุณี นันทิวาส ความว่าช่องเก้าการ์ตูนขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของน้าตุ๊ก คุณอรุณี นันทิวาส ผู้ให้เสียงพากย์การ์ตูนกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง ในตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน โดยผลงานของน้าตุ๊กนั้นนะคะ ได้สร้างความสนุก ความสุข ความบันเทิง จนเป็นที่ประทับใจแก่แฟนๆการ์ตูนทั่วประเทศค่ะ ซึ่งผลงานที่แฟนๆจดจำและชื่นชอบเป็นอย่างมาก อาทิ ซึเนโอะ โดเรมี จากเรื่องโดเรมอน เอโดงาวะโคนัน จากเรื่องโคนัน เจ้าหนูยอดนักสืบ ไทจิ จากเรื่องดิจิมอนแอดเวนเจอร์ ฟูจิวาระฮาสึกิ จากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมี ฮิโนเร อุซางิน้อย จากเรื่องเซเลอร์มูน และผลงานอีกมากมายที่น้าตุ๊กได้ตั้งใจพากย์เสียง เพื่อให้แฟนๆได้สนุกสนานกับการ์ตูนเรื่องนั้นๆนะคะ แม้ว่าวันนี้น้าตุ๊กจะไม่ได้สร้างผลงานใหม่ๆ ให้แฟนๆได้รับฟังกันแล้ว แต่เชื่อว่าทุกผลงานที่ผ่านมาตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีนั้น จะไม่มีวันถูกลบไปจากใจของทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ โดยกำหนดการสวดอภิธรรมศพ ระหว่างวันที่ สี่ ห้า และ หก ธันวาคม เลี้ยงเพลเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สวดเวลา สิบแปดนาฬิกา ส่วนวันที่ เจ็ด ประชุมเพลิงเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ วัดไทยสามัคคี ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งชาวเน็ตและแฟนคลับนะคะ เมื่อทราบข่าวนี้แล้ว ต่างคอมเมนต์แสดงความอาลัยกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ อาทิ เห็นโพสต์เมื่อกี้ ผมยังคิดว่านี่คือฝันไปใช่ไหม ไม่อยากให้เป็นความจริงเลย เริ่มมีสัญญาณแล้วตั้งแต่น้าตุ๊กวางมือจากโคนัน แต่ก็คิดไว้แล้ว สักวันคงมาถึง พอมาวันนี้ผมก็ยังช็อกและใจหายอยู่ดีครับ ตั้งแต่สมัยรีบอร์น พากย์เป็นรันมันจิ ผมชอบมาก ส่วนในจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์ น้าตุ๊กก็พากย์เป็นโดโลเรส อัมบริดจ์ พากย์ได้เข้าถึงอารมณ์ตัวละครมาก แต่ทุกคนจำได้มากที่สุดก็ต้องเป็นซูเนโอะ น้าตุ๊กเป็นหนึ่งในนักพากย์ที่มีชื่อเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆท่านหนึ่ง ต่อไปนี้คงอาจจะดูโดเรมอนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณน้าตุ๊กที่มอบความสุขในทุกวัยเด็กเสมอมาครับ อาร์ ไอ พี น้าตุ๊ก ฮะ ช็อกมาก ยังคิดว่าเพจลงผิดหรือเปล่าเลย แสดงความเสียใจจากใจครับ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ เสียงเคโรโรที่ดีที่สุดสำหรับผม รักน้าตุ๊กเสมอครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอให้แม่ตุ๊กไปสู่สุคติ ชอบเสียงพากย์แบบนี้คือบ่งบอกถึงความเป็นเด็กที่ชอบมากๆ ตั้งแต่ตอนเปิดแผ่นซีดี และเปิดทีวีช่องไหนก็จะดูการ์ตูนแต่ละเรื่องพร้อมเสียงพากย์มาตลอด อย่างที่ผมชอบซูเนโอะ โคนัน ชอปเปอร์วันพีซ เคโรโร และที่ขาดไม่ได้อย่างชินจัง ที่ผมชอบมากคือมีความอ่อนละไม้ ตลกตลก กวนๆ น่ารักด้วย เป็นภาพจำของแต่ละเรื่องเท่ากับเรื่องที่คุ้นเคยให้ความสุขกับน้องๆในแต่ละปีเกิด ก็คิดถึงอยู่เสมอครับ ทางเราทีมข่าวทุกวันบันเทิง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและแฟนคลับด้วยนะคะ